ลองจินตนาการว่าคุณได้ผล็อยหลับไป แล้วลืมตาตื่นมาเจอกับภาพที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ คุณจะรู้สึกยังไงคำถามแรกที่เข้ามาในหัวของคุณ คงจะเป็นคำถามว่าเจ้าโครงสร้างประหลาดสุดพิลึกกึกกือพวกนี้คืออะไร นี่เราได้หลุดเข้ามาในหนังไซไฟและได้มาพบกับอาณาจักรเอเลี่ยนหรือเปล่า หรือเรากำลังอยู่ในหน้าหนังสือของนวนิยายแนวแฟนตาซี เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ดูจะเป็นโครงสร้างที่ดูคล้ายกับช็อกโกแลตอยู่ไม่น้อยเลยถึงภาพที่อยู่ข้างหน้าดูจะมีรูปร่างสุดพิศวงชวนแปลกตาที่เราไม่คุ้นเคยเลยว่ามันคืออะไร หรือทำมาจากอะไรกันแน่ แต่คุณจะว่ายังไงครับ ถ้าผมจะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดก็ได้ มันอาจซ่อนอยู่ในโพรงไม้ใกล้บ้าน อยู่ตามซอกอิฐข้างฟุตบาท หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในรอยแตกข้างกำแพงบ้านของเราเลยและถึงทุกสิ่งทุกอย่างจะดูแปลกตาไปหมด จนอาจจะชวนให้บางคนรู้สึกขนลุกได้ สถานที่แห่งนี้กลับเก็บงำบางสิ่งบางอย่าง ที่มนุษย์เรารู้จักกันเป็นอย่างดี และต่างทวินหารสชาติอันหอมหวานอบอวลของมัน นำ้ผึ้ง ของเหลวลักษณะข้นหนืดสีอัมพันธ์ที่กำลังเปล่งประกายขับสู้แสงอยู่นี้ คือนำ้ผึ้งอันโอชะที่เราต่างรู้จักกันดี แต่ทำไมสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีแบบนี้ กลับมาอยู่ในสถานที่ชวนพิกลไม่คุ้นตาเช่นนี้ได้ มันควรจะอยู่ในรังผึ้งข้างในห้องที่เป็นรูปหกเหลี่ยมไม่ใช่เหรอ แล้วเจ้าแมลงพวกนี้ที่บินไปมาอีก ถึงหน้าตาของมันจะดูคลับคล้ายคลับคลา แต่ก็ยังดูห่างไกลจากผึ้งที่เราคุ้นตากันมากอยู่ดี และเพื่อตอบคำถามชวนฉงนใจทั้งหมดนี้ ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาสำรวจไปพร้อมๆกัน ว่าสิ่งแปลกตาที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คืออะไรกันแน่ แมลงพวกนี้คือตัวอะไร ทำไมพวกมันถึงมีนำ้ผึ้งอยู่ในครอบครองได้ และเมื่อดูคลิปนี้จบก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะมีมุมมองต่อเจ้าแมลงตัวจิ๋วพวกนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel more mod อยู่กับผมมด more mod เช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะขอเปลี่ยนจากบรรยากาศคลิปมดเดิมๆมาทำเกี่ยวกับกลุ่มแมลงสังคมที่มีลักษณะการกินอยู่น่าสนใจไม่แพ้มดดูบ้างนะครับ โดยเจ้าแมลงหน้าตาคล้ายผึ้งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็คือชันโรง หรือก็คือสัตว์จำพวกผึ้งกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีเหล็กในนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ เนื่องจากตามปกติตลอดเวลาที่ผ่านมาผมจะเคยเลี้ยงแต่มด ไม่เคยลองเลี้ยงผึ้งมาก่อนเลย ความรู้เกี่ยวกับชันโรงของผมก็เลยมีน้อยมากๆ ในวันนี้ผมก็เลยได้เดินทางมาพูดคุยขอความรู้จากพี่วสันต์เจ้าของภูผาฟาร์มชันโรง ซึ่งเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงชันโรงที่ใหญ่มากๆ และยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับคนที่สนใจชันโรงให้เข้ามาเยี่ยมชมอีกด้วยสำหรับวันนี้ทั้งวันพี่วสันต์ก็จะเป็นคนพาผมไปทำความรู้จักกับชันโรงกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้าผึ้งจิ๋วไร้เหล็กในพวกนี้ไปพร้อมๆกัน ถ้าใครเห็นเสื้อ more mod ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกสนใจ อยากซื้อมาใส่เพื่อสนับสนุนช่องของเรา ตอนนี้ทาง more mod ก็เปิดให้สั่งซื้อเสื้อตัวนี้กันได้แล้วนะครับ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่เลย ใครสนใจก็ทักมาทาง inbox page Facebook more mod official ได้เลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มเที่ยวชมฟาร์มชันโรงแห่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่วสันต์เจ้าของภูผาฟาร์มชันโรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอให้พี่วสันต์ช่วยแนะนำฟาร์มคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็คือว่าภูผาฟาร์มชันโรงนี่เริ่มมาแล้วยี่สิบในปีที่ยี่สิบสี่แล้วครับตอนนี้เริ่มแรกที่ผมเลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงเพื่อผสมเกสรเพราะว่าที่นี่จะปลูกส้มโอมีมะพร้าวลิ้นจี่อย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงเพื่อผสมเกสรเพราะว่าเราจะเห็นว่าแมลงพื้นบ้านคือชันโรงเนี่ยเป็นแมลงที่ว่าผสมเกสรเก่งมากขาหลังเขาจะมีกระเช้าอยู่สองขาเวลาไปผสมเกสรเขาจะเก็บเกสรใส่กระเช้าขาหลังมาใช้เพิ่มผลผลิตได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับตัวนี้ช่วยผสมเกสร
โดยบรรยากาศภายในฟาร์มก็จะเป็นสวนร่มรื่นมากๆ และเราก็จะเห็นรังของชันโรงวางไว้อยู่ตามจุดต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งพี่วสันต์ก็จะใช้เจ้าชันโรงพวกนี้นี่แหละครับในการช่วยผสมเกสรของพืชผลต่างๆในสวนบริเวณนี้สำหรับรังที่ใช้เลี้ยงชันโรงหนึ่งรังก็จะทำมาจากกล่องไม้รูปร่างสี่เหลี่ยมมีขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่ ที่ด้านหนึ่งของกล่องจะมีปากขวดยื่นออกมาไว้สำหรับเป็นทางเข้าออกให้พวกชันโรงบินออกไปหาอาหารกันเองส่วนข้างบนกล่องก็จะมีแผ่นกระเบื้องวางไว้เป็นหลังคาอยู่เอาไว้กันฝนกันแดดให้ชันโรงซึ่งถ้าเราเอาแผ่นกระเบื้องออกเราก็จะสามารถเปิดดูข้างในตัวรังได้แบบนี้เลยโดยสาเหตุที่พวกชันโรงไม่พากันแห่ออกมาก็เพราะว่าพี่วสันต์จะใช้แผ่นพลาสติกใสปิดด้านบนของรังไว้อีกชั้นเพื่อให้เราสามารถสังเกตดูพัฒนาการภายในรังของชันโรงได้อย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งก็เป็นสภาพภายในรังนี่แหละครับที่ทำให้ผมต้องอ้าปากค้างไปเลยเมื่อเห็นครั้งแรกเพราะภายในรังเราจะเห็นโครงสร้างรูปร่างแปลกตาแบบไม่รู้เลยว่าส่วนไหนเป็นอะไรกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลยแต่ด้วยการแนะนำของพี่วสันต์พอเวลาผ่านไปผมก็เริ่มพอจะมองออกแล้วนะครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนกันบ้าง โดยก่อนอื่นเลยวัสดุที่เราเห็นเป็นโครงสร้างภายในรังทั้งหมดนี้พวกชันโรงจะสร้างขึ้นมาโดยใช้ยางไม้ที่พวกมันออกไปเก็บมาเป็นหลักซึ่งจะต่างจากผึ้งที่เรารู้จักกันที่พวกมันจะสร้างรังขึ้นมาจากไข่ผึ้งเป็นหลักสีของรังผึ้งก็เลยจะมีสีที่ใสกว่ารังของชันโรงที่สร้างขึ้นมาจากยางไม้ซึ่งจะมีสีที่เข้มกว่านะครับ โดยยางไม้ในรังพวกนี้เราก็จะเรียกพวกมันว่าชันนี่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อชันโรงเพราะเมื่อเอาคำว่าชันที่สื่อถึงยางไม้มารวมกับคำว่าโรงที่แปลว่าบ้านก็จะสื่อถึงพฤติกรรมของชันโรงที่เอาชันมาสร้างเป็นบ้านแบบนี้ได้ดีเลย ในบ้านยางไม้ของพวกมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยก็จะเป็นถ้วยตัวอ่อนแคปซูลที่ถูกสร้างขึ้นมาจากยางไม้เป็นก้อนกลมๆเล็กๆพวกนี้ก็คือถ้วยสำหรับใช้เลี้ยงตัวอ่อนในรังชันโรงก็จะเหมือนกับพวกมดเลยก็คือจะมีราชินีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่ออกไข่ในขณะที่สมาชิกตัวอื่นๆจะตั้งใจก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวถ้วยไข่ที่เราเห็นเป็นแคปซูลกลมๆเรียงรายกระจายตัวอยู่ทั่วไปหมดนี้ก็คือล้วนเป็นลูกของราชินีเพียงหนึ่งเดียวของอาณาจักรทั้งสิ้นโดยถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นถ้วยบางอันที่ยังเปิดอยู่ถ้วยพวกนี้คือถ้วยที่ราชินียังไม่ได้วางไข่ลงไปซึ่งก่อนที่ราชินีจะวางไข่พวกชันโรงงานก็ต้องมาทำการใส่นำ้ผึ้งเอาไว้ในถ้วยซะก่อนเพื่อให้เป็นอาหารของไข่ที่จะเติบโตขึ้นในถ้วยต่อไป และถ้าอาหารในถ้วยยังมีปริมาณที่ไม่มากพอ ราชินีก็จะยังไม่ยอมไข่ลงไปนะครับ แต่เมื่อราชินีวางไข่ลงไปในถ้วยแล้ว ถ้วยใบนั้นก็จะถูกปิดให้สนิท ไข่ก็จะถูกปล่อยให้ฟักเป็นตัวอ่อน ที่จะเติบโตขึ้นด้วยการกินอาหารที่ถูกใส่ไว้ในถ้วย ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะดักแด้ และเติบโตขึ้นมาเป็นชันโรงตัวเต็มวัย ออกมาจากแคปซูลในที่สุด และถ้าเราถอยออกมาหน่อย เราก็จะเห็นได้เลยว่าถ้วยตัวอ่อนจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มของถ้วยที่มีสีอ่อน กับถ้วยที่มีสีเข้มซึ่งถ้วยที่มีสีเข้มจะเป็นแคปซูลที่ยังอายุน้อยอยู่ เพิ่งถูกปิดได้ไม่นาน ในขณะที่แคปซูลที่มีสีอ่อน จะแปลว่าถ้วยตัวอ่อนถ้วยนั้นมีอายุที่มากแล้ว ซึ่งผมเดาเองว่าความแตกต่างของสีนี้น่าจะเกิดขึ้นจากอายุของยางไม้ที่ถูกนำมาสร้างแคปซูล ที่น่าจะค่อยๆมีสีที่ซีดลงตามกาลเวลา โดยระยะการเติบโตจากไข่สู่ตัวเต็มวัยทั้งหมดของชันโรงจะเกิดขึ้นในแคปซูลยางไม้นี้ และหลังจากผ่านไปประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ชันโรงตัวเต็มวัยตัวใหม่ก็จะฟักออกมาจากแคปซูลในช่วงแรกของการลืมตาขึ้นมาดูโลก ตัวของชันโรงจะยังมีสีที่ซีดอยู่ ในช่วงนี้พวกมันจะยังอ่อนแอ อ่อนต่อโลก และยังบินไม่ได้ มันก็เลยจะมีหน้าที่ทำงานต่างๆภายในรังไปก่อน อย่างเช่นการดูแลทำความสะอาด และดูแลโครงสร้างต่างๆภายในรัง พวกชันโรงที่เราเห็นพากันบินวุ่นเข้าออกรังอยู่ตลอดเวลานั้น จึงล้วนเป็นชันโรงที่มีอายุได้ประมาณหนึ่งแล้วทั้งสิ้น แน่นอนว่าไข่ส่วนใหญ่จะเติบโตขึ้นมาเป็นชันโรงงาน ซึ่งเป็นประชากรส่วนมากของอาณาจักร แต่บางทีก็มักจะมีถ้วยตัวอ่อนที่ดูจะมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อน เกิดขึ้นมาเป็นครั้งคราวทีละไม่มากอยู่บ้าง ถ้วยตัวอ่อนขนาดใหญ่ถ้วยนี้ก็คือถ้วยของชันโรงเจ้าหญิง หรือก็คือชันโรงที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นราชินี แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เจ้าหญิงส่วนใหญ่ที่เกิดมาจะโดนกำจัดทิ้งทั้งหมด ถ้าราชินีตัวเดิมของรังยังมีชีวิตอยู่ เว้นแต่ว่ามันจะโชคดีได้เกิดขึ้นมาในช่วงที่รังของมันกำลังต้องการจะแยกขยายอาณาจักรพอดี มันถึงจะได้มีโอกาสผสมพันธุ์และบินออกไปก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาใหม่พร้อมกับผึ้งงานจากรังเก่าที่จะตามไปรับใช้มันด้วย องค์ประกอบส่วนต่อมาของรังชันโรงก็จะมีลักษณะเป็นถ้วยเหมือนกัน แต่ถ้วยพวกนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากเมื่อเทียบกับถ้วยตัวอ่อน ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือถ้วยอาหาร หรือก็คือกระเป๋าที่ชันโรงจะใช้เก็บอาหารของพวกมันไว้นั่นเอง
อาหารของเขามีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีหลักๆคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเก็บเกสร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาเก็บน้ำหวานให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะว่าเขากินน้ำหวานน้อยจะแยกโซนเก็บเกสรเก็บน้ำหวานกันเลยครับแล้วเปิดรังเนี่ยเราจะเห็นเลยครับ
เราเราแยกแยกออกเลยเหรอครับว่าถ้วยไหนใช้เก็บอะไร
ใช่ใช่ครับเราจะเห็นนะว่าถ้าเป็นถ้วยเกสรเนี่ยเขาจะเป็นสีขุ่นๆครับแต่ถ้าเป็นถ้วยน้ำหวานเนี่ยมันจะออกใสๆเพราะมีน้ำหวานอยู่ในนั้น
นั่นก็จะเป็นมุมมองแบบมืออาชีพนะครับ แต่สำหรับผมบอกตรงๆเลยว่า ผมดูยังไงก็แยกไม่ออกจริงๆ ว่าถ้วยไหนคือถ้วยที่ผู้มันใช้เก็บเกสร ถ้วยไหนที่ผู้มันใช้เก็บน้ำหวาน พี่วสันต์ก็เลยแอบไปสะกิดแง้มถ้วยให้ผมดูนะครับ ว่าข้างในถ้วยไหนเป็นอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยว่าชันโรงจะแยกเก็บอาหารของพวกมันอย่างชัดเจน ถ้าถ้วยไหนเก็บเกสรก็จะถูกอัดแน่นเต็มไปด้วยเกสร แต่ถ้าถ้วยไหนที่พวกมันใช้เก็บน้ำหวาน ถ้วยนั้นก็จะมีแต่นำ้ผึ้งอัดแน่นอยู่เน้นๆเลย ซึ่งถ้วยอาหารก็จะมีความคล้ายคลึงกับถ้วยตัวอ่อนที่เราดูกันมาก่อนหน้านี้อยู่บ้างนะครับ ในแง่ที่ว่าถ้าถ้วยไหนอาหารยังไม่เต็ม ถ้วยนั้นก็จะยังไม่ถูกปิดให้สนิท ก็จะมีหน้าตาคล้ายกับโถเก็บนำ้ผึ้งในเรื่องหมีพูห์แบบนี้เลยแต่ถ้าถ้วยใบไหนที่ถูกเติมอาหารลงไปจนล้นปรี่แล้ว ก็จะถูกปิดให้สนิทเป็นก้อนกลมอย่างที่เห็นเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าอาหารโดยเฉพาะนำ้ผึ้งที่ถูกเก็บอย่างมิดชิดภายในรังเป็นอย่างดีพวกนี้ก็ล้วนเป็นที่ต้องการของสัตว์ต่างๆมากมาย รวมถึงมนุษย์เองด้วย ซึ่งพี่วสันต์ก็ใจดี เปิดโอกาสให้ผมลองเอาหลอดดูดชิมนำ้ผึ้งสดๆจากในรังแบบนี้เลย
แอบเด็ดนะเนี่ย
กลิ่นของเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยว่าจะมีกลิ่นของชันโรงแบบนี้แล้วก็รสชาติเขาอีกอย่างเป็นเอกลักษณ์คือจะหวานอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวเนี่ยคือคือว่าเขาผ่านการหมักบ่มจากถ้วยยางไม้เขาเนี่ยแต่ถ้าเราเก็บมาใหม่ๆนะครับจะไม่เปรี้ยวถ้าอยู่ในรังสักห้าเดือนหกเดือนเนี่ยเขาจะเปรี้ยวครับตัวนี้ถ้ารสชาติเนี่ยคือเป็นที่ดอกครับ
เหรอครับ อืม อ๋อ
คือว่ารสชาติเนี่ยจะดอกอะไรก็แล้วแต่จะรสชาติต้องเหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างที่กินอย่างลิ้นจี่เนี่ยเราไปเก็บออกมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นกินลิ้นจี่มาอย่างมะม่วงเราก็ได้กินมะม่วงพวกนี้ถ้าอย่างยิ่งทุเรียนนะครับจะเห็นได้ชัดถ้าเก็บจากทุเรียนมาเนี่ยจะมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆแล้วเราไปตั้งแปลงไหนเนี่ยเราจะระบุได้เลยว่าเราได้จากดอกอะไรมาตัวนี้
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องบอกก็คงพอจะเดากันได้นะครับว่ารสชาตินำ้ผึ้งของชันโรงเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากนำ้ผึ้งของผึ้งทั่วไปอย่างชัดเจนโดยทั้งกลิ่นจากถ้วยยางไม้ที่ถูกใช้เก็บนำ้ผึ้งไว้ในรังและด้วยระยะเวลาที่นำ้ผึ้งถูกบ่มรักษาไว้ในถ้วยอาหารนานนับหลายเดือนทำให้นำ้ผึ้งของชันโรงจะมีเสน่ห์ที่เฉพาะตัวมากๆนี่ยังไม่นับนะครับว่ารสชาติของนำ้ผึ้งจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ต้นไม้ที่พวกชันโรงไปเก็บน้ำหวานมาทำนำ้ผึ้งอีกทีด้วยก็คือด้วยปัจจัยที่มีมากมายแบบนี้ก็เลยทำให้นำ้ผึ้งชันโรงมีรสชาติและมิติที่แปลกไปจากนำ้ผึ้งทั่วไปอยู่มากเลย และตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบสุดท้ายภายในรังของชันโรงกันแล้วนะครับนอกจากถ้วยตัวอ่อนและถ้วยเก็บอาหารแล้วองค์ประกอบอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโครงสร้างค้ำยันที่จะถูกสร้างขึ้นมาจากชันหรือยางไม้พวกนี้โครงสร้างเหล่านี้จะคอยช่วยค้ำจุนยึดติดและประคองส่วนต่างๆของอาณาจักรให้มีความมั่นคงแข็งแรงโดยสีของชันก็จะแตกต่างไปตามชนิดของชันโรงและยางไม้ที่พวกมันเลือกเก็บมาใช้บางรังเราก็จะเห็นเลยว่าชันของรังนั้นจะมีสีที่ดำเข้มดูผ่านๆอย่างกับว่ารังของมันถูกสร้างขึ้นมาจากช็อกโกแลตในขณะที่บางรังจะมีสีที่อ่อนลงมาหน่อยหรืออาจจะเป็นสีเหลืองสดใสเปล่งประกายที่พอดูผ่านๆก็ดูเหมือนว่ามีใครเอาขนมทองหยิบทองหยอดมาวางไว้ในถาดไม้เลยหิวและดูออกแต่เรื่องที่ชวนว้าวขึ้นไปอีกก็คือพี่วสันต์บอกว่า พวกชันโรงจะมีพฤติกรรมเก็บสะสมชันไว้ในรังด้วย โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นคราบของชันเป็นแถบๆอยู่ตามส่วนขอบๆของรัง ก็คือชันโรงจะสต็อกชันพวกนี้ไว้ใช้ เวลาที่พวกมันจะสร้างถ้วยอาหาร ถ้วยตัวอ่อน หรือโครงสร้างค้ำยันอะไรเพิ่มเติมเนี่ย พวกมันก็จะเอาชันพวกนี้ที่พวกมันเก็บไว้ไปใช้ ไม่ต้องบินออกไปหาเก็บยางไม้เป็นครั้งๆไป ก็นับเป็นพฤติกรรมที่ดูจะฉลาดเกินตัวของพวกมันไปมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับองค์ประกอบในรังของชันโรงไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าถึงจุดนี้เวลาทุกคนเห็นสภาพภายในรังของชันโรงแบบนี้แล้ว ก็คงจะเริ่มดูออกไม่ได้งงๆเหมือนครั้งแรกที่เห็นกันแล้ว ถึงจุดนี้เราก็มาเริ่มดูเจาะชันโรงแต่ละสายพันธุ์กันดูดีกว่าครับ ว่าแต่ละชนิดจะมีความน่าสนใจอะไรบ้าง เพราะที่ภูผาฟาร์มชันโรงพี่วสันต์ก็ได้เลี้ยงชันโรงไว้อยู่หลายชนิดเลย โดยพี่เขาก็ได้บอกว่าชันโรงเนี่ยจะแบ่งออกคร่าวๆได้เป็นสองจำพวกใหญ่ๆ คือชันโรงป่ากับชันโรงบ้าน โดยชันโรงทั้งสองประเภทนี้จะแตกต่างกันตามพื้นที่ที่อยู่อาศัย โดยก่อนอื่นเราก็มาเริ่มดูจากกลุ่มชันโรงป่าที่ทางฟาร์มเลี้ยงไว้อยู่กันก่อนดีกว่าครับ ชนิดแรกสุดที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นชันโรงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในฟาร์มเลย นี่ก็คือชันโรงปากหมู เป็นชันโรงป่าตัวขนาดใหญ่อันดับสองของไทย แต่พฤติกรรมของพวกมันกลับไม่ได้ดุเหมือนหน้าตาและขนาดตัวที่ดูจะโหดของพวกมันเลย เวลาเราเปิดรังเก็บน้ำหวานหรือกวนเขาสักเท่าไหร่พวกมันก็ดูจะไม่มีท่าทีดุร้ายกับคนเราเลย ก็เรียกได้ว่าพวกมันเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับชันโรงปากหมูจะมีพฤติกรรมทำรังอยู่ในตอไม้ และสาเหตุที่พวกมันได้ชื่อว่าปากหมู ก็เนื่องมาจากลักษณะปากรังที่พวกมันสร้างจะมีขนาดที่ใหญ่และหนามากๆ ดูคล้ายกับจมูกหมูเลย และโดยขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ระยะการบินหาอาหารของมันก็เลยจะกว้างขวางตามไปด้วย โดยชันโรงปากหมูจะมีรัศมีการบินหากินอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร ก็คือบินหาอาหารได้แบบจุกๆ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการตามขนาดตัวที่ใหญ่ของพวกมันเลย และขนาดถ้วยน้ำหวานที่พวกมันสร้างก็จะมีขนาดใหญ่ตามไปด้วย เลี้ยงชันโรงชนิดนี้ก็คือจะได้นำ้ผึ้งเยอะที่สุดแล้ว แต่ด้วยความที่พวกมันนั้นต้องการพื้นที่และปริมาณอาหารที่ค่อนข้างมาก การเลี้ยงพวกมันก็เลยต้องใส่ใจเรื่องสภาพแวดล้อมด้วย ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงที่ไหนก็เลี้ยงได้นะครับ ชันโรงป่าตัวต่อมาก็จะเป็นชันโรงตัวขนาดกลางๆที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของไทย เล็กรองลงมาจากชันโรงปากหมู เจ้าชันโรงพวกนี้ก็คือสายพันธุ์อิตามาถึงตัวของมันจะเล็กกว่าชันโรงปากหมู แต่พี่วสันต์บอกว่าเจ้าชันโรงชนิดนี้กลับมีนิสัยที่ดุกว่า แถมยังกัดได้ค่อนข้างเจ็บ เนื่องจากขนาดของกรามที่ค่อนข้างใหญ่ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยของชันโรงอิตามาพวกนี้ ก็คือสีตัวที่ดำเงาเมทัลลิกดูเท่สุดๆของพวกมัน ยิ่งดูพวกมันใกล้ๆ ก็ยิ่งดูเท่เข้าไปอีกสำหรับรัศมีการบินหากินรอบรังของชันโรงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลเมตร น้อยกว่าชันโรงปากหมู แต่ก็ยังถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลอยู่พอสมควรอยู่ดี สำหรับพฤติกรรมการทำรังของชันโรงอิตามาก็จะเหมือนชันโรงปากหมูเลย คือพวกมันจะทำรังอยู่ในโพรงของขอนไม้ แต่ตรงปากทางเข้ารังของอิตามาจะมีลักษณะเป็นท่อชี้ยาวออกมา ไม่ได้เปิดกว้างออกเหมือนกับปากรังของชันโรงปากหมู และปากรังของอิตามา จะถูกสร้างเป็นท่อยาวออกไปเรื่อยๆจนกว่าปากรังจะเสียหายและหักลงมาเองแต่ถึงอย่างนั้นชันโรงอีตาม่าก็จะยังคงสร้างปากรังเป็นท่อขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆอยู่ดีนะครับ และด้วยความที่ทั้งชันโรงปากหมูและชันโรงอีตาม่าต่างก็เป็นชันโรงป่าที่มีพฤติกรรมการสร้างรังในตอไม้เวลาเราจะนำพวกมันมาเลี้ยงเพื่อเอาน้ำหวานลักษณะรังที่ใช้เลี้ยงก็เลยต้องแตกต่างออกไปด้วย
เขาทำรังเขาจะอยู่ในตอไม้ครับพวกนี้คือตอไม้ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าเวลาการเราจะเก็บน้ำหวานเนี่ยเราจะต้องต่อเป็นไม้สี่เหลี่ยมขึ้นมาเพื่อให้เขาขึ้นเก็บน้ำหวานข้างบนเพราะอยู่ในตอไม้เราเก็บไม่ได้ดังนั้นเขาก็จะเอาน้ำหวานขึ้นมาข้างบนเราก็จะเก็บโดยการใช้สลิงดูดขึ้นมาครับพวกนี้
อืม
ก็นับเป็นวิธี set up ที่เลี้ยงที่ล้ำมากๆเลยนะครับที่สามารถล่อให้ชันโรงป่าทั้งสองชนิดขึ้นมาสร้างถ้วยน้ำหวานไว้บนกล่องข้างบนที่เราเตรียมไว้ให้แบบนี้ได้ทำให้การเก็บน้ำหวานทำได้ค่อนข้างจะสะดวกเลย และชันโรงป่าชนิดต่อไปที่พี่วสันต์จะพาเราไปดูก็จะเป็นชันโรงป่าตัวสุดท้ายในฟาร์มที่ดูจะมีความลึกลับและชวนงุนงงที่สุดแล้วนะครับสำหรับผม
อีกชนิดหนึ่งคือเป็นพันธุ์มดสอดครับพวกนี้
ชันโรงพันธุ์มดสอดมดสอดนี่คือชื่อของ
ชื่อของมดครับ
ชื่อชนิดชันโรงเลย
ชื่อของมดครับแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในรังมดสอดเขาก็เลยเรียกว่ามดสอดครับพวกนี้พันธุ์มดสอดนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ
แต่ว่า อ๋อ อ๋อเหรอครับ
เหลือน้อยที่สุดเลยในประเทศไทยผมก็เลี้ยงไว้ดูเล่นมีสองรังเองผมได้มาจากปัตตานีครับสองรังเนี่ยเพราะว่าส่วนมากจะอยู่ทางภาคใต้แต่ภาคใต้ก็จะหมดแล้วครับพวกนี้ที่ผมได้มานี่คือว่าผมรู้จักกับผู้รับเหมาทำถนนทำทางอย่างเงี้ยเขาเข้าไปทำทางเบิกทางเขาต้องเจอตามต้นไม้เนี่ย
เป็น อ๋อ คือเวลามันหายากงี้เนี่ยชันโรงเราสามารถเพาะพันธุ์เพิ่มได้ไหมครับผม
แต่พวกมดสอดเนี่ยเพาะไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่ในนั้นเขาจะทำจากดินเราจะมาแยกขยายโดยที่ว่าให้มันเหมือนแบบนั้นเราทำไม่ได้คือเขาอยู่แบบไหนก็ให้เขาอยู่แบบนั้นนอกจากเขารังเต็มแล้วเขาจะแยกขยายไปอยู่ตามธรรมชาติเขาอาจจะไปได้แต่ถ้าเราจะเพาะเองมันทำไม่ได้
อ๋อ อื ม
ก็นับเป็นชันโรงที่มีความเป็นอยู่แปลกประหลาดมากๆเลยเพราะโดยทั่วไปมดกับชันโรงเนี่ยจะเป็นศัตรูกันแต่เจ้าชันโรงมดสอดพวกนี้กลับมีพฤติกรรมเข้าไปทำรังอยู่ร่วมกับมดด้วยเฉยเลยซึ่งมดสอดที่เป็นเจ้าของรังมดเนี่ยหลังจากที่ผมได้สอบถามพี่ๆนักวิชาการดูแล้วผมก็คาดว่าชื่อสามัญที่คนเลี้ยงมดส่วนใหญ่น่าจะคุ้นหูมากกว่าก็คือมดฮีทุ่งที่จะมีพฤติกรรมการทำรังไปก้อนดินตามต้นไม้นะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆที่เจ้ามดฮีทุ่งกับชันโรงมดสอดสามารถแชร์ที่อยู่อาศัยกันได้อย่างสงบสุขทั้งๆที่พวกมันควรจะกัดกันนับเป็นพฤติกรรมที่น่าสนใจและน่าศึกษาเพิ่มเติมดูมากๆแต่ก็น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ชันโรงมดสอดพวกนี้กำลังหายากขึ้นเข้าไปทุกทีด้วยการตัดไม้ทำลายป่าของมนุษย์เราเอง ถึงจุดนี้เราก็ได้ไล่ดูชันโรงป่าทั้งหมดที่ทางฟาร์มมีแล้วตอนนี้เราก็ลองมาดูชันโรงบ้านที่พี่วสันต์เลี้ยงไว้อยู่กันบ้างดีกว่าครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นชนิดที่ในฟาร์มจะมีอยู่เยอะที่สุดซึ่งมีเยอะในที่นี้ก็คือเป็นพันๆรังเลยนะครับนี่ก็คือชันโรงพันธุ์ขนเงินจุดเด่นของมันก็คือขนสีเงินตรงส่วนอกและที่พวกมันมีอยู่ในฟาร์มนี้เยอะที่สุดก็เพราะว่าพี่วสันต์จะใช้ชันโรงชนิดนี้เป็นตัวหลักในการช่วยผสมเกสรต้นไม้ในสวนโดยสาเหตุที่ทำให้พวกมันเป็นนักผสมเกสรที่ยอดเยี่ยมก็คือด้วยขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ทำให้ระยะการบินหากินของพวกมันกำลังดีอยู่ที่รัศมีประมาณสามร้อยเมตรรอบๆรังจึงทำให้ถ้าเกษตรกรต้องการจะควบคุมกลิ่นของนำ้ผึ้งโดยการให้ชันโรงใช้น้ำหวานจากแค่ต้นไม้บางชนิดเท่านั้นชันโรงพันธุ์ขนเงินนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆก็คือปัจจุบันพี่วสันต์ก็จะมีบริการให้เช่าชันโรงพันธุ์ขนเงินพวกนี้กับเกษตรกรที่ต้องการตัวช่วยผสมเกสรอยู่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นชันโรงชนิดที่ใช้งานทางการเกษตรได้ดีและให้ผลผลิตทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในไทยเลยแถมชันโรงพวกนี้ยังปรับตัวเก่งเลี้ยงง่ายมากๆอีกด้วยเนื่องจากพวกมันเป็นชันโรงบ้านที่พบเจอได้ทั่วไปพวกมันจึงสามารถปรับตัวเข้าไปทำรังตามโพรงตามซอกกำแพงได้ชิวๆเลยไม่ได้มีพฤติกรรมการสร้างรังที่เฉพาะเจาะจงอย่างชันโรงป่าที่เราได้ดูมาพอเราเอาพวกมันมาเลี้ยงในรังเลี้ยงจำลองก็เลยสามารถเลี้ยงได้ในกล่องไม้สุดเรียบง่ายแบบนี้เลย สำหรับชันโรงบ้านชนิดต่อมาก็จะเป็นชันโรงหลังลายซึ่งเจ้าหลังลายตัวนี้ก็หน้าตาเหมือนกับชันโรงขนเงินก่อนหน้านี้แบบสุดๆพี่วสันต์บอกว่าการจะจำแนกชันโรงสองชนิดนี้ออกจากกันต้องส่องกล้องดูใกล้ๆเท่านั้นชันโรงหลังลายจะมีขนสีเงินตรงส่วนอกที่น้อยกว่าและมีตาสีดำในขณะที่ชันโรงขนเงินจะมีตาเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวอมฟ้าซึ่งพอดูด้วยตาเปล่าแบบนี้เจ้าหลังลายพวกนี้ก็เลยดูจะไม่ได้มีหน้าตาที่ต่างจากพันธุ์ขนเงินเลย และชันโรงบ้านอีกตัวที่ทางฟาร์มมีอยู่ก็จะไม่ได้มีหน้าตาที่แตกต่างจากขนเงินหรือหลังลายสักเท่าไหร่เหมือนกันนี่ก็คือชันโรงไข่แผงเราจะสามารถจำแนกพวกมันออกจากชันโรงพันธุ์ขนเงินและหลังลายได้จากการดูที่ลักษณะการวางถ้วยตัวอ่อนในรังของพวกมันก็คือในขณะที่พันธุ์ขนเงินกับหลังลายจะมีพฤติกรรมการสร้างถ้วยตัวอ่อนที่ดูจะมีความสเปะสปะคล้ายกับสปอราอยู่หน่อยๆเจ้าชันโรงพันธุ์ไข่แผงพวกนี้ถึงจะมีหน้าตาที่คล้ายกับขนเงินและหลังลายพวกมันกลับจะมีพฤติกรรมการสร้างและจัดเรียงถ้วยตัวอ่อนที่ดูจะเป็นระเบียบกว่ามากพวกมันจะจัดเรียงถ้วยตัวอ่อนให้เป็นแผงๆเรียงกันเป็นชั้นๆคล้ายกับพฤติกรรมของพวกตัวต่อเลยพอดูๆไปแล้วก็ดูเป็นลักษณะการจัดเรียงที่เป็นระเบียบและดูแปลกตาไปอีกแบบเหมือนกัน และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงชันโรงชนิดสุดท้ายที่เราจะได้ดูกันในวันนี้แล้วโดยชันโรงตัวนี้ก็แอบเป็นชนิดที่ผมชอบที่สุดเลย
เราก็จะมีคิชกูดครับคิชกูดเนี่ยเป็นคือเลี้ยงแค่ดูเล่นครับแล้วเลี้ยงใช้งานมันไม่ได้ตัวมันเล็กมากมันบินไม่เกินห้าสิบเมตรอ่ะแล้วน้ำหวานเขาจะใส่ตัวเขาจะเล็กมากครับ
และตัวนี้นี่สามารถเลี้ยงเอาผลผลิตแบบนำ้ผึ้งอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่เลี้ยงดูเล่นครับเพราะมันเล็กเกินน้ำหวานบินได้ใกล้เขามีน้ำหวานให้แต่ก็ต้องเก็บไว้ให้กินเพราะมันน้อยเกินไป
อ๋อเพราะมัน <laughs> แย่งไม่ได้เดี๋ยวรังล่ม
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะไม่นั่น
ก็คือด้วยความตัวเล็กน่ารักของมันที่เล็กขนาดว่าเป็นชันโรงที่เล็กที่สุดในไทยบวกกับการสร้างรังที่มีสีสันสดใสเป็นสีเหลืองสว่างจ้าแบบนี้ที่ไม่ใช่เรื่องปกติในชันโรงสักเท่าไหร่นี่แหละครับที่ทำให้ผมชอบชันโรงพันธุ์จิ๋วคิชกูฏพวกนี้ที่สุดลองดูขนาดรังของพวกมันเทียบกับรังของชนิดอื่นๆที่เราดูกันมาก่อนหน้านี้ดูสิครับเราจะเห็นได้เลยว่ารังของพวกมันจะมีขนาดที่เล็กมากๆดูมินิมอลสุดๆยังมีที่ว่างเหลือในกล่องเลี้ยงอีกเพียบเลยก็คือพอนั่งดูภายในรังของพวกมันไปเพลินๆก็เข้าใจได้เลยนะครับว่าทำไมพี่วสันต์ถึงบอกว่าพันธุ์นี้เนี่ยเลี้ยงไว้ดูเล่นก็คือจากชันโรงที่ผมได้เห็นมาทั้งหมดส่วนตัวผมคิดว่า เจ้าชันโรงจิ๋วคิชกูฏที่มาจากจันทบุรีตัวนี้เนี่ยก็เหมาะจะเป็นชนิดที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อความสวยงามที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครดูแล้วมีชันโรงชนิดที่ชอบแตกต่างไปจากผมเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์กันด้วยนะครับว่าชอบชนิดอะไรเพราะอะไร หลังจากได้ดูและเรียนรู้เรื่องของชันโรงแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลย ที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำคลิปเรียนรู้เรื่องของเจ้าผึ้งตัวจิ๋วพวกนี้ไปพร้อมๆกับทุกคนที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คนไม่มากก็น้อย หันมาเข้าใจความมหัศจรรย์ของแมลงตัวจิ๋วอย่างชันโรงได้ เพราะถ้าดูผ่านๆก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าชันโรงบ้านก็ดูจะมีหน้าตาไม่ต่างจากแมลงหวี่ที่น่ารำคาญ หลายๆ คนถ้าเจอมันก็เลยอาจจะไปเผลอใช้ยาฆ่าแมลงฉีดอัดเจ้านักผสมเกสรตัวจิ๋วเหล่านี้ได้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ไปแล้ว ต่อจากนี้ก็จะฉีดยาฆ่าแมลง ก็เช็คดูดีๆก่อนว่านั่นคือชันโรงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับ ผมที่นั่งถ่ายน้องๆชันโรงมาทั้งวัน และได้เห็นความเจ๋งในตัวของพวกมัน ก็ชักจะเริ่มมีความคิดอยากเอาชันโรงกลับไปเลี้ยงดูเองบ้างแล้ว
แล้วพี่วสันต์ครับพี่เลี้ยงเยอะอย่างนี้เนี่ยคือชันโรงเนี่ยมันเลี้ยงดูแลยากไหมฮะมันเลี้ยงยังไง
ดูแลไม่ยากครับถ้าเรามีใจรักซะหน่อยเราก็ต้องมีแหล่งพืชอาหารของเขาคือเป็นต้นไม้ครับถ้าเรามีต้นไม้มีอะไรพวกนี้เราจะเลี้ยงได้ตลอดแต่ถ้าเกิดเราไม่มีต้นไม้เราต้องปลูกเสริมให้เขาแต่พวกกล้วยพวกรักแรกพบมะเฟืองเนี่ยเขาชอบครับตัวนี้ปลูกพืชที่ว่าหมุนเวียนนะมีดอกทั้งปีอ่ะเขาจะอยู่ได้ตลอดไปพวกนี้
แล้วเขามีดอกไม้แบบที่ชอบเป็นพิเศษไหมฮะสีไหนชอบไม่ชอบมีไหมฮะ
ดอกไม้ที่ชอบเป็นพิเศษคือสีเหลืองกับสีขาวครับแต่สีแดงเขาก็ชอบตอมได้ครับแต่ว่าเขาต้องเลือกก่อนนะถ้ามีเหลืองกับขาวนี่แดงเขาก็ทิ้งไว้ก่อนเขาไม่เอาแต่ว่าที่เน้นหนักก็คือว่าถ้าเราจะปลูกดอกไม้เสริมคือรักแรกพบสีเหลืองจะมีทั้งน้ำหวานมีทั้งเกสรพวกนี้พวกนี้เขาชอบมากเลยครับตัวนี้เขาจะเข้าไปหาทันที
แล้วเขาสร้างรังจากยางไม้เนี่ยฮะก็ต้องมีต้นไม้ที่มียางด้วยไหมครับ
คือต้นไม้ทุกชนิดมียางหมดครับจะอะไรก็ได้มียางหมดเขาจะไปกัดเขาเองพวกนี้อย่างต้นหญ้านี่ก็มียางครับพวกนี้
อ๋อเหรอครับแปลแปลว่าความจริงเราก็เลี้ยงที่ไหนก็ได้หมด
ครับมียางหมด เลี้ยงที่ไหนก็ได้ครับหญ้านี่ก็มีทั้งดอกไม้มีทั้งยางไม้มีครบครับ
อ๋อคือขอแค่มีต้นหญ้าก็รอดละ
ขอให้มีต้นมีให้มีดอกอะไรก็ได้พืชอะไรได้หมด
อ๋อคือความจริงเขาเป็นกินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยคือ
ครับกินง่ายอยู่ง่ายครับ
โอ้น่าสนใจฮะเดี๋ยวน่าจะต้องลองเลี้ยงบ้างนะถ้าเลี้ยง
ลองดูครับ
ก็คงเดาไม่ยากนะครับ ว่ากลับบ้านวันนี้ ผมก็ได้ชันโรงพันขนเงินติดมือกลับไปช่วยผสมเกสรให้ต้นไม้ที่บ้านด้วยกล่องหนึ่ง ก็ถ้าใครสนใจอยากซื้อ อยากเช่า หรืออยากเข้ามาเรียนรู้เรื่องชันโรง ผมก็จะแปะลิงก์เพจ Facebook กับเบอร์โทรของพี่วสันต์ไว้ใน description box ใต้คลิปนี้เลย หรือถ้าใครสนใจอยากซื้อสินค้าจากชันโรง อย่างนำ้ผึ้งสบู่ หรือยาหม่องที่มีสรรพคุณทางยาเยอะมากๆ จนผมคงพูดไม่หมด ทางภูผาฟาร์มชันโรงก็มีขายอยู่เหมือนกัน ยังไงถ้าสนใจก็ลองติดต่อพี่วสันต์ไปดูได้เลยนะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ